เตรียมตัวสำหรับการติดตามบิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองและบุรีรัมย์ในไทยลีก การแข่งขันที่ร้อนแรงนี้จะถูกถ่ายทอดสดโดย AIS PLAY ให้ทุกคนได้ชมฟรี ในสัปดาห์ที่ สิบสอง ของไทยลีกมีการแข่งขันระหว่าง แปด คู่ซึ่งไฮไลท์สำคัญคือการต่อสู้ระหว่าง กิเลนผยอง เมืองทอง ยูไนเต็ด และ ปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่สนามกีฬาธรรมศาสตร์รังสิต กิเลนผยอง เมืองทอง ยูไนเต็ดยังไม่มีเฮดโค้ชคนใหม่มาคุมทีมแต่ก็ไม่ได้แพ้ใคร การแข่งขันของพวกเขาในลีกนี้ไม่ได้เป็นเกมที่ชนะได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้แพ้เลยมีการเสมอ สาม นัดและแพ้ ห้า นัดทำให้พวกเขารั้งอันดับ สิบสาม ของตาราง แต่ก็ไม่ไกลจากโซนตกชั้นเท่าไหร่ สภาพทีมในเกมนี้ดีมากมีตัวหลักหลายคนเป็นตัวเลือกลงสนามอาทิเช่นสเตฟานซอนคอฟและจอห์นแพทริกสเตรในแนวรับและเมลวินลอเรนเซนกรวิทยาและคอคอณคำยกในแนวรุกทีมนี้ต้องเป็นกำลังต่อสู้ที่แข็งแกร่ง ฝั่งบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็ไม่ได้แพ้ใคร ภายใต้การคุมทีมของมาร์คแจ็คสันพวกเขาได้มีการแข่งขันอย่างเกี่ยวกับความสำเร็จใน สิบ นัดล่าสุดพวกเขาได้รับคะแนน ยี่สิบห้า คะแนน แต่ก็ยังไม่ได้เล่นเต็มนัดทั้งหมดทำให้พวกเขายังมีโอกาสที่จะเข้าสู่โซนเด็ด สภาพทีมในเกมนี้จะขาดศุภชัยใจเด็ดดาวยิงทีมชาติไทยที่บาดเจ็บจากการไปรับใช้ชาติช่วงฟีฟ่าเดย์แต่มีข่าวดีมาด้วยว่าสุพนัทเหมือนตาหัวหอกดีกรีทีมชาติไทยกลับมาฟิตเต็มถังแล้ว ซึ่งเป็นข่าวดีสำหรับทีม เอ ไอ เอส ต้อนรับแฟนฟุตบอลทุกคนเข้ามาชมการแข่งขันนี้ฟรีๆผ่านแอปพลิเคชัน AIS PLAY หรือทางกล่อง AIS PLAY Box Smart ที วี Android ที วี Apple ที วี หรือแม้แต่ Google Play Store และ App Store ทุกคนเชียร์กันเต็มที่เถอะโปรแกรมไทยลีก บี วาย ดี ซี Lion หก ลีก หนึ่ง นัดที่ สิบสอง มีดังนี้ วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกาการท่าเรือ เอฟ ซี พบสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด เพลย์สปอร์ต สอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ทรูแบงคอกยูไนเต็ด พบ พี ที ประจวบ เอฟ ซี เพลย์สปอร์ต สาม สิบเก้านาฬิกาเมืองทองยูไนเต็ด พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เพลย์สปอร์ต หนึ่ง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีราชบุรี เอฟ ซี พบ บี จี ปทุมยูไนเต็ด เพลย์สปอร์ต สี่ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบแปดนาฬิกานครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี พบอยุธยายูไนเต็ด เพลย์สปอร์ต สอง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีสุโขทัย เอฟ ซี พบชลบุรี เอฟ ซี เพลย์สปอร์ต สาม สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีพลังการ เอฟ ซี พบระยอง เอฟ ซี เพลย์สปอร์ต สี่ สิบเก้านาฬิกาลำพูนวอริเออร์พบอุทัยธานี เอฟ ซี เพลย์สปอร์ต หนึ่ง เตรียมตัวไปติดตามการแข่งขันนี้แล้วไหม มาเชียร์ทีมที่คุณชอบกันเถอะ และอย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณด้วยนะ มีความคิดเห็นอะไรกับการแข่งขันนี้ไหม มาแชร์ให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันเพิ่มเติมด้วย